สดนี่แดงนะครับ
บัวขาวจัดไป บัวขาวจัดไป
ยกที่ 1 ลื่นครับ ลื่น ลื่นนะ ยกที่ลื่น เอาละครับ ดูมวยคลาสสิกกันบ้างนะครับ มวยฝีมือเขาต่อยกันยังไง มวยเป็นเขาต่อยกันยังไงนะครับ อ้าว ลื่นหน่อยนึงครับ มันลื่นจริงๆ นะครับ เพราะว่าข้างบนมีทั้งทรายทั้งเปียก คิดดูครับ เหมือนกับเรายืนอยู่บนน้ำมันลื่นๆ นะครับ มีการทรงตัวอยู่ได้ ลูกทรงสวยได้นี่เขามีประสบการณ์นะครับ โอ้โห รุนแรงกันทั้งคู่นะครับ แลกกันแล้ว น้ำเงิน น้ำเงิน อ้าว แดงตีโต้ น้ำเงินตี แดงตีโต้ อ้าว สดหรือเก๋า วันนี้ดูกันเอา เอาแล้ว แลกกันแล้ว อ้าว ลื่นล้มลงไปนะครับ อ้าว แลกแล้ว สดอยู่ที่บัวขาวน้อย เก๋าอยู่ที่น้ำเงิน แต่เราจะดูระยะยาวๆ การระยะ ยกที่ 2 เอาแล้วครับ เครื่องเริ่มร้อน นี่ดูชั้นที่เชียร์กัน อ้าว ลื่นลง เอาแล้วครับ จะเก๋าหรือจะสดนะครับ โบราณว่าสดคนเก๋ามันจะใช้ได้ไหมวันนี้ อ้าวอ้าวหมัดดีนะหมัดดีนะ เชือกหลุดเชือกหลุดครับเชือกหลุด คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลย ไทยกับต่างชาตินะครับ ลื่นลงไปอีกแล้วเวทีลื่นจริงๆนะครับใครไม่รู้ใครไม่เคยสัมผัสนี่เวลาเวทีเปียกเนี่ยบวกกับทรายด้วยเนี่ยมันจะลื่นมาก โอ้โหรุนแรงกันแล้ว เราดูระยะ เราดูระยะเอานะ เราดูระยะเอานะ เรี่ยวแรงกับความสด กับไฟ มันต่างกันนะครับ เราดูเอานะครับระบบหายใจและร่างกายนะครับมีผลนะครับ โยกไม่ได้คะแนนนะโยกต้องออกอาวุธด้วยนะโอ้โหเข้าแล้ว เล่นแรงๆกันแล้ว ยอดบัวขาวน้อยยังไม่ออกอาวุธชัดเจนเท่าไหร่ โอ้หมดยกหมดยก เชือกหลุดเชือกหลุด นี่แหละครับมวยใหญ่ออกอาวุธทีเพี้ยเพี้ยเลยฟัง ดังสนั่นนะครับ ดูเราต้องมาดูขอบเวทีครับ สัมผัสบรรยากาศจริงๆนะครับ ดูในทีวีหรือดูในไลฟ์ มันไม่ได้อารมณ์ครับ อ้าวแลกเล่นหนักๆกันแล้ว อ้าวโดนจิ้มสองมีอาการไหม อ้าว เล่นแรงกันแล้วครับ บัวขาวน้อยบอกว่า ผมรถคว่ำเจ็บกว่านี้
หมดแล้วหมดแล้ว
เอา เล่นแรงแล้ว ปลายยกแล้ว ปลายยกแล้ว มีอะไรต้องใส่กันแล้ว บัวตอง ส.สุภารัตน์กับอัฟฟา ส.จิตรหนองชาติ อ้าว ปี ปี เร็ว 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 โอ้โห อาวุธแรง มวยใหญ่ บัวขาวต่อน้ำหนักด้วยนะ ตัวเล็กกว่า แถมสด บอกผมต่อยได้ครับ หมดยกสุดท้าย ขอโทษขอโพยนะครับ นี่นะครับ เรารุ่นน้องมาก็กราบรุ่นพี่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดแล้วครับ ขอมอบเลยนะครับ มอบเกียรติบัตร